เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยคาบสมุทรเกาหลีลุกเป็นไฟเลยนะ หลังจากเกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบขีปนาวุธถี่ยิบยิบรัวๆเลยนะครับทำให้ทางเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนแล้วก็กลัวด้วยว่าเกาหลีเหนืออาจจะทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ก็เป็นไปได้ทำไมความตึงเครียดในบริเวณนี้ถึงได้พุ่งสูงขนาดนี้อะไรเป็นสาเหตุเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าคอลัมน์อสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในนี้ชวนคุยเรื่องของประเทศรอบข้างบ้านเราดีกว่าครับความจริงก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะครับอยู่แถวคาบสมุทรเกาหลีนะครับที่มีประเทศอยู่ในบริเวณนี้คือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็จีนนั่นเองครับหลายคนคงทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าในบริเวณนี้เนี่ยก็มีความขัดแย้งกันมาอย่างช้านานนะครับญี่ปุ่นเองก็ไม่ถูกกับเกาหลีใต้นะครับเกาหลีเหนือเองก็ไม่ถูกกับเกาหลีใต้เช่นเดียวกันและเกาหลีเหนือเนี่ยก็แทบจะไม่ถูกกับใครเลยนะครับยกเว้นทางจีนและก็รัสเซียครับก็เลยได้ว่าความสัมพันธ์ในบริเวณนี้เนี่ยค่อนข้างมะรุมมะตุ้มกันพอสมควรเลยแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าล่าสุดเนี่ยเกาหลีเหนือได้มีการซ้อมยิงขีปนาวุธไม่หยุดเลยนะครับเป็นครั้งที่เจ็ดในรอบไม่กี่วันเลยคำถามคือทำไมต้องเป็นช่วงนี้ด้วยและทำไมต้องยิงถี่ขนาดนี้ด้วยนะครับสิ่งที่น่าจับตานะครับคือการทดสอบขีปนาวุธครั้งนี้เนี่ยเป็นการยิงข้ามประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับหากดูในรูปจะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันค่อนข้างหวาดเสียวพอสมควรโดยระยะทางเนี่ยประมาณ สี่พันหกร้อย กิโลเมตรเลยครับและนี่คือการยิงข้ามญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในรอบห้าปีเลยทีเดียวซึ่งตัวขีปนาวุธอันนี้เนี่ยเป็นตัวพิสัยกลางนะครับและถ้าเป็นตัวพิสัยที่มันค่อนข้างไกลเนี่ยสามารถยิงได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเลยนะครับแปลว่าตรงนี้เนี่ยถึงนิวยอร์กได้ครับเดี๋ยวขอย้อนรอยความขัดแย้งความตึงเครียดในบริเวณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ได้ตึงเครียดกันเท่านี้ซึ่งในอดีตเนี่ยหากใครยังจำได้นะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับทางผู้นำคิมจองอึนจากทางเกาหลีเหนือเนี่ยได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับในปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับผู้นำทั้งสองอันได้ข้อตกลงกันเรื่องของการควบคุมการจำกัดเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ครับอีกทั้งต่อจากนั้นเนี่ยนะครับก็เกิดปัญหาเรื่องของโควิดอย่างที่หลายคนรู้กันอยู่เนาะทางเกาหลีเหนือก็ได้ทำการปิดประเทศนะครับส่วนการซ้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยก็มีน้อยอย่างเห็นได้ชัดครับซึ่งในภายหลังเนี่ยเรื่องของภาพสัญญาณจากดาวเทียมเนี่ยก็ได้บ่งบอกว่าทางเกาหลีเหนือเนี่ยอาจจะยังมีการศึกษาวิจัยค้นคว้าเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์อยู่นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าข้อตกลงด้านอาวุธนิวเคลียร์กับเกาหลีเหนือเนี่ยถือว่าล้มไม่เป็นท่าเลยครับหากมาดูภาพรวมของโลกเรื่องของความขัดแย้งนะครับช่วงนี้ต้องเรียกว่าตึงเครียดจริงๆนะทั้งเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียนะครับแล้วก็เรื่องของทะเลจีนใต้นะที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับได้มีการล่องเรือมาป้วนเปี้ยนแถวบริเวณนี้บริเวณไต้หวันอีกทั้งยังมีเรื่องของทางออสเตรเลียด้วยนะครับที่ทางอังกฤษและทางอเมริกาเนี่ยเข้ามาตั้งกลุ่มในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์และก็เรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ครับความตึงเครียดที่ยุโรปกับความตึงเครียดในทะเลจีนใต้เนี่ยต่างเริ่มจะเชื่อมโยงกันแล้วนะครับหลังจากชาติพันธมิตรนาโต้เนี่ยได้มีการเรียกนะครับทางญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียในการเข้าร่วมประชุมซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็สร้างความไม่พอใจกับทางจีนนะครับได้มีการกล่าวหาสหรัฐด้วยว่ากำลังสร้างนาโต้เวอร์ชันเอเชีย ก็ทำให้บริเวณนี้เนี่ยมีความตึงเครียดแบ่งแยกกันมากขึ้นครับ เช่นเดียวกับทางเกาหลีเหนือนะครับ มีการประณามสหรัฐอเมริกาด้วยว่าหวังตั้งนาโต้แห่งเอเชีย แล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้เกิดความไม่สงบในบริเวณนี้ครับ พอเกิดเหตุการณ์การยิงขีปนาวุธอันนี้ของเกาหลีเหนือนะครับ ทางสหประชาชาติเนี่ยก็ออกมาแสดงความตำหนินะครับ โดยมองว่าการยิงขีปนาวุธครั้งนี้เนี่ยเป็นการจงใจยั่วยุยกระดับความตึงเครียดในบริเวณนี้ อีกทั้งยังเป็นการฝ่าฝืนบรรทัดฐานสากลด้วยนะครับ ว่าถ้าคุณจะยิงขีปนาวุธข้ามน่านฟ้าใครเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนครับเพราะหากดูดีๆในการยิงขีปนาวุธข้ามประเทศใครก็ตามนี่นะครับ มันก็อาจจะเข้าใจผิดได้ไงว่านี่กำลังยิงฉันอยู่หรือเปล่า ซึ่งการกระทำอะไรแบบนี้ของเกาหลีเหนือนี่นะครับทำให้สหประชาชาติเนี่ยเรียกประชุมกับสมาชิกทั้ง สิบห้า ประเทศ มาร่วมกันคว่ำบาตรนะครับจำกัดศักยภาพของเกาหลีเหนือในการพัฒนาขีปนาวุธด้วย และเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาที่ผ่านมานะครับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้คว่ำบาตรผู้เกี่ยวข้องกับการขายน้ำมันให้กับทางเกาหลีเหนือก็คือใครไปยุ่งกับเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับโอ้โหถูกคว่ำบาตรเละฮะแต่ก็ต้องบอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยก็โดนคว่ำบาตรมาอย่างช้านานแล้วนะครับแต่นี่คือยกระดับใครที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีเหนือก็โดนด้วยฮะและคำถามที่น่าสนใจคือว่าทำไมเกาหลีเหนือเนี่ยถึงต้องมาทดสอบขีปนาวุธอะไรกันในช่วงนี้ครับบทวิเคราะห์หนึ่งของทาง The Standard เนี่ยค่อนข้างพูดได้อย่างน่าสนใจนะครับอย่างแรกเนี่ยการทดสอบอาวุธเนี่ยของเกาหลีเหนือมีอย่างต่อเนื่องช้านานอยู่แล้วแต่ในอดีตเนี่ยนะครับมีการคุยกับทางผู้นำสหรัฐคุณโดนัลด์ทรัมป์นะก็เลยมีการประนีประนอมกันเรื่องของการทดสอบอาวุธนะครับแต่วันนี้เนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาจากวงโคจรไปแล้วเนาะรวมถึงสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเวลาเนี่ยพอเหมาะพอเจาะเลยฮะอีกเหตุผลนึงนะครับนั่นคือการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือจีนและก็รัสเซียครับคือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีมติในการแบนคว่ำบาตรตำหนิเกาหลีเหนือตลอดนะแต่ทางจีนกับรัสเซียเนี่ยก็คือไม่ได้ตำหนิเกาหลีเหนือครับและในฝั่งของตะวันตกเนี่ยนะครับรวมถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการคว่ำบาตรเกาหลีเหนืออยู่เนืองๆเลยดังนั้นเนี่ยถ้ากระชับความสัมพันธ์กับทางจีนแล้วก็ทางรัสเซียได้ก็คงเป็นการดีครับและสุดท้ายนะครับเกาหลีเหนือเนี่ยประกาศศักดาความแข็งแกร่งมุ่งสู่การเป็นรัฐนิวเคลียร์คือไม่นานมานี้เกาหลีเหนือได้ทำการผ่านกฎหมายฉบับใหม่นะครับนั่นคือการผลักดันเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์นั่นเองนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยนะครับจะไม่ปลดอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองแล้วก็จะเดินหน้าทดสอบพัฒนากันต่อไปครับโดยอ้างว่าการผลิตอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเป็นเหมือนความมั่นคงของเกาหลีเหนือเลยนะครับแล้วก็เป็นความภัยคุกคามของคนอื่นด้วยนะก็น่าคิดนะครับถ้าเกาหลีเหนือไม่มีนิวเคลียร์เนี่ยคงน่าจะจบไปนานแล้วครับหากพูดกันจริงๆเนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ยได้ยินเรื่องราวของนิวเคลียร์ค่อนข้างเยอะนะทั้งการที่มีการคาดเดานะว่าทางรัสเซียเนี่ยอาจจะใช้นิวเคลียร์งัดนิวเคลียร์ออกมาใช้ก็ได้หรือว่าทางเกาหลีเหนือเองก็ตามที่มีการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ได้ทุกเวลาซึ่งมันหมายความว่าความขัดแย้งในโลกใบนี้ตอนนี้เนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้นที่สุดแล้วนะครับหากพูดถึงเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์นะครับกลุ่ม ไอ แคน เนี่ยมีการรายงานว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมี เก้า ประเทศนะที่ติดอาวุธนิวเคลียร์นะครับโดยใช้งบประมาณกว่า แปดหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ สองจุดแปดแปด ล้านล้านบาทนั่นเองและมีเพียงแค่ เก้า ประเทศเท่านั้นนะฮะที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในการครอบครองครับได้แก่สหรัฐอเมริการัสเซีย ยูเค ฝรั่งเศส จีน อินเดีย ปากีสถาน และก็เกาหลีเหนือและถ้าหากดูจากชื่อชั้นประเทศเนี่ยก็เรียกว่าเกาหลีเหนือเป็นหนึ่งในผู้นำอาวุธนิวเคลียร์นั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เนี่ยคาบสมุทรเกาหลีก็ค่อนข้างตึงเครียดอย่างหนักนะครับเกาหลีใต้สหรัฐอเมริการวมถึงญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการประกาศซ้อมรบกันด้วย ก็เรียกว่าเริ่มแบ่งแยกชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับดูเหมือนสันติภาพจะจบยากขึ้นครับและนี่คือเหตุการณ์บ้านเมืองของโลกใบนี้นะครับความตึงเครียดที่ทวีความรุนแรงขึ้นทั้งฝั่งยุโรปฝั่งของทะเลจีนใต้เนี่ยยังไงเราก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะและขอหนึ่งวิธีนะครับกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงเกาหลีเหนือที่มีการยิงขีปนาวุธอย่างถี่ยิบเลยนะคือเจ็ดครั้งในรอบสิบสี่วันเลยนะครับและที่สำคัญคือว่ายิงข้ามประเทศญี่ปุ่นห่างไปกว่า สามพัน กิโลเมตรครับอันนี้ก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับญี่ปุ่นแล้วก็แถวบริเวณนั้นคือเกาหลีใต้ด้วยนะครับคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยเป็นดินแดนค่อนข้างตึงเครียดนะครับเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ก็ไม่ได้ถูกกันนะครับเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้ถูกกันเกาหลีเหนือกับญี่ปุ่นเองก็ไม่ถูกกันเช่นเดียวกันครับความตึงเครียดเนี่ยทวีความรุนแรงขึ้นมานะครับตอนที่นาโต้เนี่ยมีการประชุมร่วมกับทางญี่ปุ่นเกาหลีใต้และก็ทางออสเตรเลียในบริเวณนี้ทำให้ทางการจีนเองหรือเกาหลีเนี่ยได้ออกมาบอกว่าสหรัฐอเมริกากำลังทำให้เกิดความตึงเครียดในพื้นที่ตรงนี้มากยิ่งขึ้นหรือการสร้างนาโต้ในเวอร์ชันเอเชียที่นี่ครับก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับทางคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการเจรจาผ่อนปลนกันเรื่องของการพัฒนาอาวุธเรื่องของการทดสอบขีปนาวุธแต่มาวันนี้เนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เองก็หมดวาระไปแล้วเนาะแล้วก็เกิดความตึงเครียดครั้งใหม่ที่เรื่องของยูเครนกับรัสเซียนะครับพอโลกมันตึงเครียดเนี่ยก็ต้องทำการซักซ้อมหรือว่าการยิงขีปนาวุธเพิ่มขึ้นนั่นเองโดยเกาหลีเหนือเนี่ยอ้างว่าเป็นนโยบายด้านความมั่นคงของพวกเขานะครับซึ่งพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บอเมริกาเองญี่ปุ่นเองก็ไม่ยอมนะฮะนานาชาติเองบอกว่าเฮ้ยนี่มันผิดกฎนะคุณจะยิงขีปนาวุธข้ามประเทศคนอื่นเนี่ยไม่ได้นะครับต้องขออนุญาตก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะกลัวว่าเขาเนี่ยยิงประเทศเราครับที่ยิ่งหนักไปกว่านั้นคือเกาหลีเหนือเนี่ยนอกจากจะยิงขีปนาวุธแล้วจะมีการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ด้วยนะครับทำให้เกาหลีเหนือเป็นหนึ่งในเก้าประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ครอบครองนั่นเองนักวิเคราะห์มองด้วยว่าการที่เกาหลีเหนือออกมาแสดงตัวอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นการที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียด้วยในช่วงที่เกิดการคว่ำบาตรอย่างหนักเนี่ยนะครับเกาหลีเหนือเองก็โดนอ่วมเหมือนกันใครค้าขายกับเกาหลีเหนือเนี่ยโดนแบนด้วยนะครับการทดสอบอาวุธตรงนี้ก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเพื่อจะค้าขายกันหรือผูกกันมากขึ้นด้วยครับและสุดท้ายเกาหลีเหนือต้องการประกาศศักดาประเทศตัวเองให้เป็นประเทศผู้นำนิวเคลียร์ของโลกนะครับและบอกด้วยว่าถ้าไม่มีนิวเคลียร์ป่านนี้เรียบร้อยไปนานแล้วครับนิวเคลียร์คือความมั่นคงของประเทศของเขาครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความตึงเครียดในบริเวณนี้ค่อนข้างตึงเครียดหนักนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะคือทั่วโลกเลยนะทั้งเรื่องของยุโรปยูเครนรัสเซียเองก็ตามทะเลจีนใต้เองก็ตามเริ่มแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับทางฝั่งของญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็เริ่มจับกันในการที่จะซ้อมรบกันแล้วครับดูเหมือนความขัดแย้งจะใกล้มามากขึ้นกว่าที่เราคิดด้วยนะไงคนก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ